องค์พระพุทธรูปปาฏิหาริย์
เจ้าเริ่มมานะครับ
หนึ่งร้อยแปดรูปด้วยกันนะคะอันนี้ก็เป็นในส่วนของพิธีที่ทางสงฆ์นะเริ่ม
จอมราชันองค์นี้นะครับ สร้างขึ้น
เยอะมาก
ต้นค่ะ
ท่านที่ร่วมบุญกันมานะครับ
ก็ได้ พอท่านมาเจริญพระชัยมงคลคาถานะครับมาสวดชยันโตรวมถึงมารับผ้าไตรจีวรนะฮะจำนวนร้อยแปดรูปด้วยกัน ก็มีเจ้าคณะตำบลด้วยนะครับรวมทั้งพระเถรานุเถระจำนวนร้อย
ค่ะ
นะคะตอนนี้แขกผู้มีเกียรตินะคะที่เดินทางมาอยู่ณบริเวณพิธีนะคะ
แปดรูปเนี่ยเข้าอยู่ในสถานที่ประดิษฐาน เนี่ยฮะ มีแต่พระทั้งนั้นเลย
ก็ใน
ใช
คนที่บอกว่าคือพระขึ้นมานะแสดงความสว่างไสวแห่งพุทธศาสนาเป็นที่ตั้งมั่นนะครับ
ส่วนของพิ่ธี ค่ะต้องบอกว่าวันนี้ค่ะทุกคนที่มาณบริเวณวิหารแห่งนี้นะคะ
นะฮะ แล้วอากาศก็ดี
อากาศดีมากค่ะ
นะฟ้าร่มลมตกมากนะเป็นปาฏิหาริย์ท่านผู้ชมนะครับบรรยากาศวันนั้น
แล้วก็นะคะทุกคนรอคอยด้วยเป็นอย่างดีมากๆนะคะสำหรับองค์พระพุทธ
คือต้องบอกว่าได้ พระพุทธน้ำน้ำมนต์นะจากฟาก
ครับ
ปาฏิหาริย์จอมราชันนะคะซึ่ง
ฟ้านะพอกรวดหาสวดได้เสร็จเนี่ยก็ฟ้าเปิดจริงๆ
มีความสูงถึงประมาณ
และอากาศดีมากแล้วทุกคนที่อยู่ร่วมกันร่วมบุญร่วมกันเนี่ยก็มีแต่รอยยิ้มยิ้มแย้มมีความปลาบปลื้มปิติกันหมดเลย
นะคะจึงได้ทำพิธีบวงสรวงภายในพริบตาเนี่ยแหละค่ะฟ้าเปิดแล้วนะ
ครับ
กันมานะคะซึ่งต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันที่
ท่านก็คงเห็นเนี่ยฮะพระแต่ละท่านเนี่ยก็ นี่ท่านอธิบดีนะกรม
นะใช่กรม
ชลประทานนะครับครับ
ใช่ค่ะคุณเลิศวิโรจน์นะคะโกหนาก็ได้มาเป็นประธานในพิธีด้วยนะคะ เนี่ยต้องบอกว่าครั้งนี้นะคะเราทั้งมีทั้งทหารตำรวจรวมไปถึงทางอธิบดีกรมชลประทานแล้วก็รวมไปถึงนะคะผู้ติดตามนะที่อยู่ทางกรมชลประทานก็มาร่วมพิธีร่วมกัน
ครับ
พิธีครั้งนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะแล้วก็เป็นพิธีสำคัญของเราทุกคนด้วยนะคะนี่เป็นการเปิดกรวยนะคะถวาย
พระพรนะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะพระบรมฉายาลักษณ์ของท่านนี่เอง
ครับ ครับ โครงการครั้งนี้นะเป็นโครงการที่น้อมถวายเป็นพระกุศลนะครับมีรายชื่อทั้งหมดครับ
ค่ะ ค่ะก็จะมีนะคะพันเอกเอกชัยหานภูมิวิทยานะคะรองอำนวยการโรงงานวัตถุระเบิดทหารกระทรวงกลาโหมนะคะมีพันเอกเพิ่มศักดิ์รอบจังหวัด รองผู้อำนวยการสำนักงานอาเซียนสำนักนโยบายและแผนกลาโหมค่ะ
ต่อมานะคะ
นะพันเอกสมบุญเกตอินนะคะผู้อำนวยการกองโครงการและงบประมาณ พลพันเอกรุ่งโรจน์ถุงเป้านะคะพันเอกยุทธพรสุบรรณภาสพันเอกสุรพงษ์ชำนิยัน
ต่อมานะคะขอกราบเรียนเชิญพันเอกรุ่งโรจน์ถุงเป้า
เนี่ยแหละค่ะก็จะเป็นเหล่าข้าราชการนะคะเหล่า
ลำดับต่อมานะคะขอกราบเรียนเชิญพันเอกยุทธพรสุบรรณภาคนายทหาร
เหล่าทหารหาญกล้าที่ เราจะเจอท่านทุกๆพิธีจริงๆ
พ่อค้าผาบดีนะครับมาครบสูตรครบสารนะครับหลากหลายท่านนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นการถวายพานพุ่มนะคะให้กับพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือพ่อหลวงของเรา
ลำดับต่อมานะคะขอกราบเรียนเชิญพันเอกสุรพง
และอย่างที่อาจารย์ได้บอกโครงการนี้เราสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นราชกุศลแด่พ่อหลวง รวมไปถึงสืบทอดพระพุทธศาสนาด้วย ฉะนั้นสถานที่ตรงนี้จะอยู่ไปในชั่วกัลปวสานเลย
ลำดับต่อมานะคะ
ครับสถานที่ตรงนี้นะฮะเป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะเมื่อใดก็ตามมาระลึกถึงท่านนะครับเปรียบเสมือนรวมคนดีนะครับคนที่มีจิตศรัทธาแรงกุศล
ค่ะ อืม ค่ะ
ลำดับต่อมานะคะ
ฮะ
ค่ะ
มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันเป็นบุญที่ใหญ่นะครับไม่ว่าจะอยู่ถิ่นฐานใดก็ตาม
ขอเรียนเชิญคุณวันเด็กวิทยาคมค่ะ
อืม
เมื่อเราระลึกถึงพระองค์นี้ก็เปรียบเสมือนนะความมั่งคั่งมั่งคงเรื่องของพระพุทธศาสนาเน้นพระพุทธศาสนา
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะเพราะพระพุทธศาสนายืนยงได้เนี่ยเพราะว่าพุทธศาสนิกชนรวมทำความดีนั่ง
ต่อมานะคะขอเรียนเชิญคุณสุรประภาวิทยาคม
อืม
สมาธิเสริมด้วยปัญญาแล้วก็เป็นผู้ให้ทานอย่างถ่องแท้และก็แท้จริง
ลำดับต่อมานะคะขอเรียนเชิญคุณนฤดีลุนเล
ค่ะ
ไม่ได้แสวงหาผลประโยชน์ใดๆเล็กๆน้อยๆติดชายกระเป๋า
ค่ะ
ลำดับต่อ
นั่นก็คือเงินปักถุงของเปรต
ค่ะขอเรียน
นะฮะ
อ้อ
เชิญกำนันวิทูลสินทองค่ะ
เข้าใจไหมฮะคือถ้าเราทำดีนะบุญกุศลก็ให้ทางส่งผลให้เป็นเทวดา
ค่ะ
นะนี่ท่านหนึ่งนะครับที่สำคัญ
ได้รับเกียรตินะคะจากประธานบริหารสายธุรกิจรายการ
ครับ
ลำดับต่อมานะคะขอเรียนเชิญคุณพลโรส
โทรทัศน์บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชนคือ คุณสจิกรฉันเศรษฐ์นี่เองผู้บริหาร
คุณธำรงศักดิ์วงศ์สุวรรณ
ครับ
ของเรานะก็มาร่วมด้วย แล้วก็คุณธำรงศักดิ์วงศ์สุวรรณชัยนะผู้บริหาร
ครับ
Miracle Channel
ลำดับต่อมานะคะขอเรียนเชิญคุณปรีดาปะ
ครับนี่แหละฮะคือผู้บริหาร ไปกันครบนะฮะนะครับรวมถึงเป็นการแสดงถึงความสามัคคีนะเป็นหนึ่งเดียวกัน
ค่ะ อืม
ลำดับต่อมานะคะขอเรียนเชิญคุณอุบลรัตน์สุทธิ
ไม่ว่าอาชีพสาขาใดๆก็ตาม เรามีหัวใจพ่อหลวงนะฮะ
ค่ะ
เรามีหัวใจพระพุทธาจอมราชันเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนยืนยงไปตลอดนิรันดร์กาลแต่ที่สำคัญนะ
สุดท้ายนะคะขอเรียนเชิญคุณ
อืม
เราอย่าให้พระองค์นี้นะอยู่เฉยๆอย่างเดียวนะฮะอยู่แบบปลีกวิเวกนะครับโดยที่ท่านไม่มีโอกาสได้ไปกราบไหว้สักการะขอพรบางครั้งเนี่ยเรามีพระแล้วต้องดูแลปกปักรักษาซึ่งกันและกัน
ค่ะ ค่ะ ใช
ท่านอยู่ใกล้ไปกราบไหว้ขอพรท่านอยู่ไกลนะฮะมีโอกาสก็ผ่านไปมานะครับไปทางโคราชก็มากราบขอพรให้เสริมสิริมงคลกับท่านนะครับ
่ หรือว่าใครที่อยากจะขอพรนะมากราบพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันร่วมกันนะเดินทางไปได้เลย
ครับ
เพราะนี่เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นของทุกๆคนนะของประเทศไทยนี่แหละค่ะที่เราจะได้มาร่วมกัน
ครับ นะฮะที่เห็นนี่คือกำนันวิทูลสินทองนะฮะอีกหนึ่ง่ผู้บุกเบิกนะฮะสถานที่นี้แล้วก็คณะนายทหารศิษยานุศิษย์นะครับ
ใช ค่ะ นะ
มาเป็นหนึ่งเดียวกันพร้อมทั้งเจ้าไอ้นายอำเภอ
นายอำเภอสีคิ้วด้วย
ครับผมครับ
ท่านได้ยินข่าวคราวมาก็ขับรถขับรามาถึงที่เลยนะมาร่วมกัน
ให้เกียรตินะครับ เป็นภาพที่สวยงามนะครับนี่คือด้านบนนะฮะด้านล่างก็จอดรถอีกประมาณ สองสามร้อย คันนะฮะรถขึ้นมาไม่หมด
ค่ะ ไม่ได้ค่ะไม่พอ <chuckles> เพราะผู้คนมากันเยอะมากจริงๆ
ใช่ครับ ครับ ครับ
นี่ก็จะเป็นในส่วนของพิธีทางสงฆ์นะคะ พระสงฆ์หนึ่งร้อยแปดรูปนะคะ ได้สวดเจริญชัยมงคลคาถา
ครับ เดี๋ยวปลื้มใจนะเมื่อเนาะ
โอ้ใช่
เนี่ยทุกผืนตารางเมตรของหินแกรนิตที่เราได้สละทรัพย์ปัจจัยที่เราได้ร่วมสร้างไปนะคือสิ่งที่มารวมจิตรวมใจของพวกเรานะฮะใต้ต้นไม้ก็เปรียบเสมือนเป็นเทพเป็นเทวดาที่มาคุ้มครองและปกปักรักษาให้เราเนี่ยได้มีจิตอันเป็นเกษมคือจิตที่เบิกบานแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะคือบอกว่าก็จะเป็นที่พึ่งนะกับพวกเรานะครับก็จะเป็นที่พักอาศัยกับคนที่กำลังมีทุกข์มียากนะมีโศกมีโรคภัยทั้งหลายมอธิษฐานจิตก็จะสุขใจสุขจิตสุขทั้งกายสุขทั้งจิตชีวิตก็จะมีปาฏิหาริย์ครับ
นี่แหละค่ะ นี่ นี่เป็นส่วนของโรงทาน
ครับ
วันนั้นนี่บอกว่าเยอะมากนะ
ขอบคุณโรงทานทุกท่านครับ
แต่ว่า
เยอะมากเลย
ทุกคนก็ได้อิ่มท้องนะ ได้อิ่มบุญร่วมกัน
พระเยอะได้ถ้าใครอยู่ในบรรยากาศในงานแล้วนะเราเห็นภาพมุมนี้เราจะรู้ว่าชื่นใจ นะเพราะด้านหน้าที่เราเห็นไป ก็ถนนมิตรภาพ
ค่ะ
นะฮะมามองชัดเจนเลยครับว่า
มองเห็นแต่ไกลเลย
ครับ
นะ และใครที่อยู่ในพิธีเนี่ย ว่าเชื่อค่ะ ทุกคนจะมีใจเดียวกัน คือใจที่ศรัทธาครูบูชาพระนะคะ ทุกคนรักแล้วก็หวงแหนพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันองค์นี้มาก เพราะว่าต้องบอกว่านี่คือแรงร่วมแรงร่วมใจของทุกๆคนจริงๆด้วยอืม
แรงครูฮะ ทุ่มเทครับนะฮะเราทุ่มเทกันตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะเราต้องช่วยกันรักษาไม่ควรแม้แต่ใช้กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมในการล่วงละเมิดแม้แต่นิดนะฮะถ้ายิ่งล่วงเท่าไหร่นรกเปรตอสุรกายถ้าสำรวมระวังก็อย่าได้ไปที่นั่นนะฮะถ้าไปแล้วก็ต้องไปกราบไปขอพรฉะนั้นเมื่อเราทุกคนเราไปแล้วนะเห็นไหมฮะคือแม้แต่นายทหารต่างๆก็ให้ความเคารพ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เคารพทั้งครูเคารพทั้งพระเคารพทั้งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต้องใช้คำว่าศักดิ์สิทธิ์มากเพราะมีพระเดชพระคุณเจ้าอย่างน้อยพระ
เคารพพระ อืม
เป็น พระพุทธหารเนี่ยเป็นตัวแทนเป็นเครื่องหมายของพระพุทธศาสนาและ
ค่ะ
นะฮะเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้านะเพื่อให้พวกเราเนี่ยนะมีกำลังต่อสู้กันไปนะมีกำลังใจต่อสู้
อืม
นะครับ ผ่านไปก็เอามาอะไรนะกราบไหว้ขอพรแล้วก็ใช้คาถาสั้นๆนะฮะ นะฮะอันนี้ก็คือพระพุทธหารจอมราชันที่มอบให้ท่านอธิบดีนะครับเป็นของที่ระลึกนะครับ
นะ กรมชลประทานน่ะ ค่ะ
ท่านเจ้าคณะตำบลก็ได้ประน้ำพุทธมนต์ให้กับนะฮะแขกผู้ใหญ่แล้วก็ท่านผู้มีเกียรตินะแฟนรายการทุกคนได้สัมฤทธิผลในสิ่งที่เราได้พึงปรารถนาอะไรที่พึงปรารถนาก็คือสายบุญนั่นเองมันติดตัวไปไม่ได้หรอกนะสถิตไว้แต่ชั่วดีน้องม้วยสิ่งที่เราปะสิ่งที่เราพร้อมใจกันก็คือสิ่งที่ดีๆอันนี้น้องทรายศิษย์มีครู
ค่ะ อืม ใช่ศิษย์มีครูนะ
ครับ
ศิษย์ครูหัตถาตามไปทุกที่วันนั้นก็ได้มีโอกาสได้รำถวายหน้าองค์พระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันด้วย
คุณหน้าในเดอะเฟสนะครับนะฮะไปทุกที่ที่มีทางไปทั้งสองทั้งสองที่เลย
สองที่เลย บอกตามครูไปด้วยอีกที่หนึ่ง
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ไปอีก
อ่ะ ไปอีกค่ะ ไปทุกที่
นะฮะนอนจนตาบวมเป็นกบก็ต้องไป
<laughs> ค่ะ หนู หนู
อ๋ออ๋อน้องมวยเนี่ยโอ้โหคือผมก็ว่ามันไปแล้วเนี่ยไปด้วยหัวใจมันไปได้เต็มร้อยนะแต่ถ้าไปด้วย
ค่ะ
อมิตอวิชชาเนี่ยไปได้แล้วก็ตก
อ่า ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วเราบอกว่าพุทธปาฏิหาริย์นี่คือต้องบอกว่าหลายๆคนบอกถึงปาฏิหาริย์จริงๆ
ครับ ปฏิหารจริงๆครับ
นะ ใครที่คิดไม่ดีนะคะ แต่ในศาสตร์ของพุทธศาสนาเนี่ยมาไม่ถึงตรงนี้แน่นอน
ผมขอ อนุญาตนำศิลปะในเรื่องราวของ
และนี่อีกหนึ่งท่านเขาขับรถ
คุณ
มโนรา
มา
คุณนะ
นะครับ
จากภาคใต้อาจารย์
เก้าร้อยกิโล
เขาเรียกว่า
เก้าร้อยกิโลบอกไม่ได้
ครับ
เพื่อเป็นสิริมงคล
งานครูงานพระยังไงก็ต้องมา นั่นคือคุณต๊ากิติศักดิ์
ครับ
นะคะ แล้วก็น้องหญิง คุณหญิงนี่เองก็มารำนะคะ มาถวาย มาถวายมือครูโนรา
เขามาช่วยเป็นครอบครัวเนี่ยครับ เก้าร้อยกิโลเพื่อมาศรัทธาครูบูชาพระ
เพื่อมางานนี้เลยค่ะ
ไม่ได้เสียค่าตรงค่าตัวนะฮะคือศิลปินในเวลามาช่วยเนี่ยต้องมาช่วยแรงนะฮะมาช่วยกำลังวันนี้ราชนกไม่ว่าง
อา ใช
นะฮะไม่งั้นก็จะมาแล้วก็เนี่ยนะฮะโอ้โหเห็นมังกรเนี่ยก็นะเห็นพี่หน้าปลาบปลื้มมันดีนะฮะยังมีโอกาสได้ไปขอพรแล้วก็รวมถึงนะได้เอาเงินตรงนี้นะเอาไปสร้างนะส่วนที่เป็นถนนจึงพิฐานร่วมกันเขาไม่เอากลับนะเขาเอามามอบให้เราเพื่ออะไรเอาไปทำฐานข้างล่างอีก
่ ค่ะ อา เอามาทำบุญต่ออ้อ
ใช่ครับ
ค่ะ จริง ๆ ต้องบอกสวยงามมาก หนูเห็นเคยเห็นแต่ในทีวี
ครับ
พอมาเห็นตรงจริง ๆ แล้วแบบสวยงามมาก เวลาเขามีการทำท่านะ
ครับแสดงการแสดงนี้เป็นที่สองของโลกนะไม่ธรรมดาท่านผู้ชมนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีนะฮะมีวิธีเสริมสืบชะตานะฮะเพื่อน้อมบูชานะฮะกำลังวันแต่ละท่านนะฮะในพิธีครั้งนี้เราก็ต้องขอพรเพราะว่าแหมท่านมาไกลเหลือเกินนะฮะกระไรเลยที่จะกลับไปง่ายๆนะฮะเรามีโอกาสได้มากราบไหว้ขอพร
ค่ะใช่ อืม
เหนื่อยไหมเหนื่อยมากเพราะว่าวันนั้นไม่ได้นอน
มจะไม่นอนเลยค่ะ
คืออย่างน้อยเนี่ยถ้าเราคนเราได้นอนสักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็ประกอบพิธีกรรมต่างๆก็นะผมก็ว่าหายเหนื่อยนะแต่ว่าครั้งนั้นก็ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเหมือนกันนะฮะเราเต็มที่เต็มร้อยเต็มล้านเลยนะครับ เนี่ยคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นน่ะนักมวยเห็นตรงนี้แหละจำแม่นเลยนะครับว่า
ใช่ค่ะ
เรามานั่งกันอธิษฐานจิตตรงนี้ด้วยแรงครูแรงศรัทธานะครับไอ้คันจะขึ้นไปบนฐานในระดับเดียวฐานท่านบางท่านยังไม่กล้าเลยแต่บางท่านกล้านะกล้าดูหมิ่นก็มี
น่ะใช่ ไม่ได้เลย อืม ค่ะ
นะครับก็อย่าไปเลยนะฮะทีหลังถ้าดูหมิ่นสถานที่ตรงนี้นะครับขอเลยนะครับห้ามเด็ดขาดนะครับถ้ารู้นี่ก็คงไม่ไว้หน้าเหมือนกันนะครับที่ไปนะก็มีอยู่ท่านผู้ชมคือธรรมดาฮะมันไม่มีไม่มีบารมีไม่เกิดนะครับผมถึงบอกว่า ทำบุญใหญ่แล้วเนี่ยหัวใจต้องเต็มร้อยเต็มล้านแล้วเราไปเนี่ยเราไปรวมพลังแห่งคนรักครูนะครับไม่ใช่คนล้างครูฉะนั้นแล้วมารวมเป็นหนึ่งเดียวแล้วเนี่ยเราจิตต้องสะอาดใจต้องสบายนะฮะฉะนั้นแล้วคนที่ไปนะฮะเราก็จะมานั่งสมาธิกรรมฐานในอนาคตการต่อไปลูกเด็กเล็กแดงไปหมด
อืม ไปหมดค่ะ
เดี๋ยวโตขึ้นเนี่ยเขาก็จะจำได้ว่าสถานที่อยู่นี้นะเป็นสถานที่ครูเคยประกอบพิธีกรรมพ่อเคยสร้างแม่เคยมานะศรัทธาเคยมีนะแล้วก็สร้างบุญคนละเล็กคนน้อยนะก็เป็นกุศลมหากุศลนะครับสิ่งตรงนี้นะครับ
อืม
มาร่วมจิตร่วมใจกันเป็นหนึ่งเดียวกันถามว่าทุกคนเหนื่อยเมื่อเหนื่อยมีโอกาสทำไหมมีโอกาสทำแต่ว่าก็ต้องน้อมนำนะให้ไปสู่ในส่วนที่เราสามารถจะดูแลและปกปักรักษาได้ก็คืออะไรปกป้องปกปักรักษาแล้วก็ดูแลนะด้วยการใช้สถานที่นี้ให้เป็นประโยชน์ต่อไป
อืม ค่ะ
เดี๋ยวก็มีนะโอกาสหน้าจะไปสร้างห้องน้ำไฟก็ไม่มีนะท่านผู้ชมนะ
ตอนนี้ก็จะมีในส่วนถนนด้วย
จะได้ ใช่อาจจะต้องทำแผงโซลาร์เซลล์นะฮะ
อา ค่ะ
คือท่านผู้ชมผมไม่อยากให้พระแล้วอยู่เฉยๆแล้ว ไม่มีอะไรที่พัฒนาขึ้นนะฮะ
อืม
พอผ่านไปนี่สว่างนะม้วยพอผ่านไปโอ้โหนะเห็นไฟสว่างส่องสวัยนี่ตรงนี้แหละอยากจะได้ท่านผู้ชมนะฮะ
จะได้เห็นสวยงามใช่ไหมคะ? ค่ะ เพราะอีกหน่อยเนี่ยบอกต่อ ๆ กัน บอกบุญกันเนี่ย หลาย ๆ คนก็จะได้มากราบไหว้นะคะ
อ่า
สักการะบูชาพระพุทธปาฏิหาริย์จอมราชันร่วมกันด้วย
ครับคงจะต้องทำถนนที่สามร้อยเมตรนะครับเพื่อท่านจะได้กราบไหว้ขอพรนะฮะ หลากหลายคนนะครับก็ดอกไม้มงคลนะครับเป็นดอกไม้ที่ทุกพิธีกรรม ตั้งแต่ไหว้ครูแล้วน้องมวยจะเห็นนะ
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้นะฮะที่มาเนี่ยมาด้วยหัวใจมาด้วยรอยยิ้ม ส่วนหนึ่งด้านบนนะฮะข้างล่างก็ให้นะฮะ นะครับ
ว่าให้ทุกที่ทั่วถึงทุกๆคนเลย
ครับจะมีดอกไม้มงคลนะฮะแล้วก็ความเป็นมงคลที่เกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นคิดเริ่มต้นทำแล้วก็เริ่มต้นสร้างสรรค์กันนะสิ่งต่างๆนะครับ
ดูสิคะนี่คือพิธีเนี่ยตั้งแต่เช้านะคะจนถึงช่วงประมาณเย็นๆ
อ่า
ใบหน้าของครูอัฐายังยิ้มแย้มอยู่เลยบอกเอ๊ะอาจารย์ไม่ได้นอนเลยนะ
เนี่ยแต่ ผมจำได้เลยตั้งแต่เริ่มต้นประมูลลอตเตอรี่ของลุงกำนัน
ค่ะ
แล้วคนที่ได้ไปนี่คือใครไหมคือช่างที่นั่นแหละฮะประมูลด้วยนะประมูลก็ร่วมประมูลด้วยคือแผ่นคือสองร้อยบาทนั่นแหละเขาซื้อมาเท่าไหร่ไม่รู้ประมูลไปปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าหวยออกลอตเตอรี่ถูกปรากฏช่างคนนั้นฮะพี่กิ่งดาวเนี่ยเขาทำกุญแจรถหายนะปรากฏว่าหวยออกมือรถอีก
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ลุงกำนัน อา ค่ะ นั่นแหละหนูก็ประกาศชื่อเขาอยู่เลยประกาศทะเบียนรถอยู่เลย
นะ เนี่ยศรัทธามาก่อนปฏิหารแต่ต้องมีศรัทธาแท้นะไม่ใช่ศรัทธาเทียมนะครับนะมันก็จะดี ต่อหน้าพระพักตร์ครูบาอาจารย์ใหญ่ๆนั่นเลยฮะ
ใช่ค่ะนะต้องบอกว่าพิธีครั้งนี้เป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะคะแล้วก็หลายๆคนบอกว่ารอคอยที่จะเห็นภาพวันนี้เห็นบรรยากาศแบบนี้มายาวนานเหลือเกินนะหนึ่งปีเต็มๆด้วยกันนะคะฉะนั้นนะคะใครรักครูรักพระเนี่ยดูแลปกป้องหวงแหนสถานที่แห่งนี้ให้ด้วยนะคะ
นะครับ ครับ ใกล้ๆตรงนี้ไปเพราะว่าหลากหลายท่านผ่านไปไปแวะเอานะฮะ เนี่ยแฟนรายการนะฮะแล้วก็จะ
เป็นคนที่มีส่วนร่วมกันหมดเลยอา
ส่วนร่วมกันหมดได้ไหมละครับ
แล้วบรรยากาศดีมากค่ะอาจารย์วันนั้นบรรยากาศดีจริงๆ
ใช่ ทุกคนมีส่วนสำคัญผมบอกแล้วผมไม่เคยรักเรื่องที่รักมักที่ชังนะฮะนะสิ่งที่เรามีพระองค์นี้ได้เพราะท่านนั่นแหละฮะแต่ท่านก็ต้องหน้าที่ดูแลเพราะทุกคนมีเสมอเหมือนเท่ากัน
ค่ะ ค่ะ อืม
ดูแลปกปักรักษาแล้วก็พยายามนะฮะคิดดีปฏิบัติชอบแล้วก็ประกอบให้เป็นกุศลนะครับนะมาทำสถานที่ตรงนี้นะให้เป็นประโยชน์ต่อศาสนานะศาสนสถานตรงนี้สำคัญเลยนะ